คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าลูกสาวมหาเศรษฐีน้ำมันจากซาอุดีอาระเบียผู้มีทุกสิ่งพร้อมพร้อมทั้งอำนาจและทรัพย์สิน กลับตัดสินใจหันหลังให้กับโลกหรูหราแล้วเลือกชายไทยธรรมดาคนหนึ่งเป็นคู่ชีวิตเรื่องราวความรักที่ไม่มีใครคาดคิดนี้ ไม่เพียงทำให้ทั้งสองครอบครัวต้องเผชิญหน้ากับความจริง แต่ยังสะเทือนใจผู้คนทั่วโลกจนต้องหันกลับมาถามตัวเองว่า ความรักแท้จริงคืออะไรลูกสาวของมหาเศรษฐีน้ำมันจากซาอุดีอาระเบียเธอเติบโตมาในโลกที่รายล้อมไปด้วยความหรูหราและสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ชีวิตที่คนธรรมดาทั่วไปไม่อาจเข้าถึงได้ตั้งแต่เด็ก เธอถูกเลี้ยงดูให้รู้จักแต่ความโอ่อ่าของวังหลังใหญ่ รถยนต์ซูเปอร์คาร์เรียงรายเครื่องเพชรพลอยล้ำค่าและการคุ้มกันที่แน่นหนาจากบอดี้การ์ดหลายสิบคน ทว่าภายใต้แสงสปอตไลท์และความมั่งคั่งเหล่านั้นเธอกลับรู้สึกว่างเปล่าเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างที่เงินไม่สามารถซื้อได้วันหนึ่งในช่วงที่เธอเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยแบบส่วนตัว เธอได้พบกับชายไทยธรรมดาคนหนึ่งเขาไม่ได้มีทรัพย์สินมากมาย ไม่ได้มีตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุดใจตั้งแต่แรกเห็นคือรอยยิ้มที่จริงใจและดวงตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มนั้นต่างจากรอยยิ้มของคนรอบตัวที่เธอคุ้นเคยซึ่งมักแฝงไปด้วยผลประโยชน์และการเสแสร้งเขาเป็นเพียงชายหนุ่มที่ทำงานสุดขีดหาเลี้ยงครอบครัวด้วยความเหนื่อยยากทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจทุกการกระทำแสดงออกถึงความรับผิดชอบและความอ่อนโยนโดยไม่ต้องเสริมแต่ง เธอเริ่มใช้เวลาพูดคุยกับเขามากขึ้นเริ่มรู้จักวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของคนไทย ซึ่งเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากครอบครัวและการแบ่งปันเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินทองเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากที่สุดคือความสุขที่เธอได้รับจากการใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงกับเขา กลับมากกว่าความสุขที่เธอได้รับจากของหรูหราที่พ่อเคยมอบให้ตลอดชีวิตความสุขแบบนี้เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันคือความสุขที่แท้จริงจากใจไม่ใช่จากวัตถุเมื่อวันเวลาผ่านไปความผูกพันเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างลึกซึ้ง เธอเรียนรู้ที่จะมองโลกด้วยสายตาใหม่ เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักแท้นั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยชื่อเสียง เงินทองหรือสถานะทางสังคมความรักแท้คือการได้อยู่กับใครสักคนที่เข้าใจคุณจริงๆ ยอมรับในตัวตนของคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข และนั่นคือสิ่งที่ชายไทยธรรมดาคนนี้ได้มอบให้เธอ แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะครอบครัวของเธอในซาอุดีอาระเบียไม่อาจยอมรับความสัมพันธ์นี้ได้ พ่อของเธอซึ่งเป็นเจ้าพ่อปิโตรเลียมชื่อดังต้องการให้ลูกสาวแต่งงานกับชายหนุ่มในตระกูลใหญ่ เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางธุรกิจและเกียรติยศของตระกูล เขาเชื่อว่าชายไทยธรรมดาที่ไม่มีชื่อเสียงและไม่มีทรัพย์สินมาก พอจะไม่คู่ควรกับลูกสาวที่เติบโตท่ามกลางความหรูหรา เธอถูกกดดันอย่างหนักมีทั้งการห้ามพบการสอดส่อง และแม้กระทั่งการขู่ตัดขาดหากเธอไม่ยอมทำตามแต่หัวใจของเธอกลับดื้อรั้นมากกว่าที่พ่อคาดคิด เธอเริ่มต่อสู้กับความคาดหวังและกฎเกณฑ์ที่ถูกวางไว้ตั้งแต่เกิดทุกข้อความที่ชายไทยคนนั้นส่งมา ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงของเขามันยิ่งตอกย้ำว่าเธอไม่อาจสูญเสียความรักนี้ไปได้เธอรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองสิ่งของหรูหราแต่คือการได้อยู่กับใครสักคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้สบตาความรักของทั้งคู่กลายเป็นเรื่องต้องห้ามที่เต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ยิ่งถูกห้ามก็ยิ่งเหมือนเป็นเชื้อไฟเธอเริ่มวางแผนที่จะใช้ชีวิตของตัวเองโดยไม่ให้ใครมากำหนดเธอเริ่มเชื่อว่าแม้จะต้องทิ้งทุกสิ่งที่เคยมีเธอก็พร้อมพร้อมจะเดินไปกับผู้ชายคนนี้ความกล้าหาญในใจของเธอเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่กำลังจะสั่นสะเทือนทั้งตระกูลทุกคนรอบตัวต่างตกใจว่าลูกสาวมหาเศรษฐีน้ำมันจากตะวันออกกลางจะยอมทิ้งชีวิตหรูหราที่คนทั้งโลกใฝ่ฝันไปเพื่อชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งจากประเทศไทยจริงหรือไม่และคำตอบนั้นก็กำลังใกล้เข้ามาในวันที่เธอจะต้องเลือกระหว่างเส้นทางที่ครอบครัววางไว้กับเส้นทางที่หัวใจของเธอเรียกร้องเธอใช้เวลาหลายคืนร้องไห้เพราะแรงกดดันจากครอบครัวและสังคมรอบข้างเธอรู้ดีว่าหากเลือกชายไทยธรรมดาคนนี้ชื่อเสียงของตระกูลอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ในขณะเดียวกันหากยอมแต่งงานตามที่พ่อบังคับเธอคงต้องใช้ชีวิตที่ไร้ความสุขไปตลอดกาลทุกคืนเธอมักจะนั่งมองท้องฟ้าและภาวนาให้โชคชะตาพาเธอไปสู่หนทางที่ทำให้หัวใจเป็นอิสระชายไทยคนนั้นไม่เคยคาดหวังว่าเธอจะทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาเขามักบอกเสมอว่าแค่ได้เห็นเธอยิ้มก็พอแล้วแต่ในใจลึกๆเขาก็กลัวว่าความแตกต่างมหาศาลระหว่างเขากับเธอจะกลายเป็นกำแพงที่ไม่มีวันพังลงได้เขารู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับโลกของเธอแต่ทุกครั้งที่เธอจับมือเขาแน่นๆพร้อมๆกับสายตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นกำแพงนั้นก็เหมือนจะสลายไปเรื่องราวความรักของทั้งคู่เริ่มแพร่สะพัดในหมู่คนใกล้ชิดจากนั้นข่าวลือก็ค่อยๆขยายวงกว้างจนไปถึงสื่อในต่างประเทศผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกสาวมหาเศรษฐีน้ำมันซาอุจะเลือกชายหนุ่มธรรมดาที่ไม่มีแม้กระทั่งความมั่นคงทางการเงินหลายคนกล่าวหาว่าเธอถูกหลอกหลายคนบอกว่าเขาเพียงต้องการใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติของเธอแต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เท่านั้นที่รู้ว่าความจริงคืออะไรท่ามกลางกระแสต้านและแรงเสียดทานจากรอบด้านเธอกลับยิ่งมั่นใจในความรักที่มีให้เขาทุกคำสบประมาทกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอตัดสินใจครั้งใหญ่วันหนึ่งเธอบอกกับพ่ออย่างตรงไปตรงมาว่าเธอจะไม่ยอมแต่งงานกับใครเพียงเพราะผลประโยชน์ทางธุรกิจเธอเลือกความสุขของหัวใจเหนือกว่าความมั่งคั่งไวดัดคำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องประชุมตระกูลเงียบกริบทุกสายตามองเธอด้วยความตกใจไม่มีใครคาดคิดว่าลูกสาวที่เชื่อฟังมาตลอดจะกล้าขัดคำสั่งเช่นนี้พ่อของเธอโกรธจัดถึงขั้นประกาศว่าจะตัดเธอออกจากมรดกทั้งหมดหากเธอยังยืนยันที่จะอยู่กับชายไทยคนนั้นเธอนิ่งไปชั่วขณะน้ำตาคลอเบ้าแต่ในที่สุดเธอก็พยักหน้ารับด้วยหัวใจที่แน่วแน่เธอเลือกแล้วและไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรเธอก็พร้อมพร้อมจะเผชิญข่าวการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามองหลายสำนักข่าวพาดหัวอย่างตื่นเต้นว่าเป็นเรื่องรักต้องห้ามที่ท้าทายอำนาจของหนึ่งในตระกูลผู้มั่งคั่งที่สุดของโลกในขณะเดียวกันชายไทยคนนั้นเองก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันเขารู้ว่าการตัดสินใจของเธออาจทำให้เธอต้องเสียทุกสิ่งแต่เขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะปกป้องเธอด้วยชีวิตที่เรียบง่ายของเขาคืนหนึ่งทั้งคู่เดินเคียงข้างกันริมแม่น้ำเจ้าพระยา ลมพัดเอื่อยแสงไฟจากสะพานสะท้อนลงบนผิวน้ำเธอกระซิบกับเขาว่าแม้ฉันจะต้องทิ้งโลกทั้งใบแต่ขอแค่มีเธอฉันก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้วคำพูดนั้นทำให้เขาน้ำตาซึมเขารู้แล้วว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความฝันแต่คือความจริงที่ทั้งสองพร้อมพร้อมจะต่อสู้เพื่อมันวันต่อมาเรื่องราวกลับยิ่งเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมครอบครัวของเธอพยายามทุกวิถีทางที่จะพาเธอกลับซาอุดีอาระเบียมีทั้งการส่งคนมาตามเฝ้าการกดดันจากญาติพี่น้องรวมถึงคำเตือนจากผู้ใหญ่ที่เธอเคารพว่าหากเธอยังดื้อดึงก็อาจถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงแต่ทุกคำขู่กลับไม่ทำให้หัวใจของเธอสั่นคลอนเลยแม้แต่น้อยตรงกันข้ามมันยิ่งทำให้เธอเชื่อมั่นว่าความรักที่มีต่อชายไทยคนนั้นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตชายหนุ่มเองก็ไม่ได้ปล่อยให้เธอเผชิญกับแรงกดดันเพียงลำพังเขาพยายามใช้วิธีแบบไทยเรียบง่ายเข้ามาประคองจิตใจของเธอไม่ว่าจะเป็นการพาไปตลาดพื้นบ้านเล็กๆให้เธอได้เห็นว่าคนธรรมดาก็สามารถมีความสุขได้จากการใช้ชีวิตเรียบง่ายหรือการพาไปวัดเพื่อขอพรและนั่งสงบใจท่ามกลางเสียงระฆังยามเย็นทุกสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นกลายเป็นกำลังใจมหาศาลที่ทำให้เธอรู้สึกว่าแม้จะสูญเสียทุกสิ่งแต่เธอก็ยังเหลือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่รักเธออย่างแท้จริงแต่โลกภายนอกกลับไม่ปล่อยให้พวกเขาอยู่สงบข่าวการคบหาของทั้งคู่ถูกสื่อกระหน่ำรายงานทุกวันจากเว็บไซต์ข่าวดังในตะวันออกกลางจนถึงสื่อในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผู้คนถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนบ้างก็เห็นว่าความรักไม่ควรถูกจำกัดด้วยชนชั้นหรือเงินทองบ้างก็มองว่าเธอกำลังทำลายศักดิ์ศรีของตระกูลและวัฒนธรรมที่เธอสืบทอดมาแต่กำเนิดความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยจนกระทั่งเริ่มมีการประท้วงเล็กๆจากกลุ่มหัวอนุรักษ์ที่ไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้เธอเองก็รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจทำให้เธอถูกเกลียดชังและอาจไม่มีวันได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ทุกครั้งที่เธอมองตาเขาทุกอย่างก็เหมือนจะชัดเจนว่าเส้นทางนี้คือสิ่งที่เธอเลือกด้วยหัวใจจริงๆไม่ใช่เพราะใครกำหนดคืนหนึ่งเขาพาเธอไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากความวุ่นวายบ้านไม่เรียบง่ายที่มีเพียงไฟสลัวจากตะเกียงน้ำมันเสียงจักจั่นร้องระงมและกลิ่นหอมของอาหารพื้นบ้านทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดออกจากโลกเดิมที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเธอนั่งลงบนเสื่อฟางเขานำข้าวเหนียวและปลาย่างมาวางตรงหน้าเธอหัวเราะทั้งน้ำตาแล้วบอกว่านี่แหละคือความสุขที่ฉันตามหามาทั้งชีวิตแต่ในขณะเดียวกันข่าวลือก็เริ่มแรงขึ้นว่าพ่อของเธอกำลังใช้เส้นสายทางการทูตเพื่อกดดันรัฐบาลไทยให้ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับชายหนุ่มผู้นี้เธอเริ่มหวาดกลัวว่าความรักของพวกเขาจะถูกฆ่าไปด้วยอำนาจที่ใหญ่เกินกว่าจะต่อกรแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังบอกกับเขาว่าถ้าเราต้องหนีไปอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ฉันก็พร้อมพร้อมจะไปกับเธอเขามองหน้าเธอด้วยสายตาที่แน่วแน่และตอบกลับเบาๆว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่ปล่อยมือเธอเด็ดขาดคืนนั้นดาวเต็มฟ้าเหมือนจะเป็นพยานให้กับคำสัญญาที่ทั้งสองมอบให้แก่กันรุ่งเช้าวันถัดมาเรื่องราวกลับยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อสื่อระดับโลกเริ่มจับประเด็นความรักของเธอและชายไทยธรรมดาไปเผยแพร่ในวงกว้างกลายเป็นพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ชื่อดังว่า เจ้าหญิงน้ำมันทิ้งชีวิตหรูเพื่อชายหนุ่มไทยภาพของเธอกับเขาที่ถูกถ่ายไว้โดยนักข่าวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงผู้คนจากทุกมุมโลกต่างส่งเสียงสะท้อนบางคนชื่นชมเธอที่กล้าเลือกตามหัวใจบางคนกลับตำหนิว่าการกระทำนี้เป็นการทำลายชื่อเสียงของตระกูลพ่อของเธอเมื่อได้เห็นข่าวก็เดือดดาลยิ่งกว่าเดิมเขาส่งคนมาพบเธอถึงประเทศไทยพร้อมพร้อมคำสั่งชัดเจนว่าหากเธอไม่ยอมกลับเขาจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อตัดเธอออกจากทุกสิ่งไม่เพียงแต่เรื่องมรดกแต่ยังรวมถึงการตัดขาดความสัมพันธ์ในฐานะลูกสาวด้วยคำพูดนั้นบาดลึกลงในใจเธอเหมือนมีดเฉือนแต่แทนที่เธอจะหวั่นไหวเธอกลับยืดอกและตอบกลับด้วยเสียงสั่นเครือว่าพ่อคะชีวิตนี้เป็นของหนูและหนูจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมากำหนดความสุขของหนูอีกแล้วน้ำตาของเธอไหลอาบแก้มแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความมั่นคงชายไทยที่ยืนอยู่ข้างๆจับมือเธอแน่นเหมือนจะบอกว่าเธอไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพังเขาพร้อมพร้อมจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าโลกทั้งใบจะหันหลังให้ก็ตามในขณะเดียวกันสังคมไทยเองก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้อย่างกว้างขวางบางคนมองว่ามันคือเทพนิยายรักแท้ที่สวยงามบางคนกลับตั้งคำถามว่าเขาจะสามารถดูแลผู้หญิงที่เคยใช้ชีวิตหรูหราได้จริงหรือไม่คำค้นหาหลากหลายเสียงดังขึ้นไม่หยุดแต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่มั่นใจคือความรู้สึกที่มีให้กันนั้นไม่เคยเปลี่ยนเมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรยามเช้าการช่วยเขาทำงานเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งการนั่งกินข้าวแกงข้างทางทุกช่วงเวลาที่เคยดูธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเธอรอยยิ้มเล็กๆที่เกิดขึ้นจากความจริงใจทำให้เธอมั่นใจว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่ถูกต้องแต่แล้วคืนหนึ่งข่าวลือที่น่ากลัวก็เริ่มแพร่สะพัดออกมามีคนเล่าว่าพ่อของเธอกำลังจะใช้เงินและอำนาจมหาศาลเพื่อดึงตัวเธอกลับไปอย่างเด็ดขาดแม้กระทั่งอาจใช้วิธีการที่เกินกว่ากฎหมายจะเอื้อมถึงเธอเริ่มหวั่นใจแต่ขณะเดียวกันเธอก็ไม่ยอมถอยเธอบอกกับเขาว่าต่อให้พ่อส่งทั้งโลกมาขวางฉันก็จะเลือกเดินกับเธอคำพูดนั้นทำให้เขาน้ำตาคลอเขากอดเธอแน่นในความมืดราวกับจะปกป้องเธอจากทุกสิ่งที่กำลังจะถาโถมเข้ามาเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นแรงพร้อมพร้อมกัดกันในคืนนั้นคือคำตอบชัดเจนว่าความรักแท้ไม่มีอำนาจใดบนโลกที่จะทำลายได้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ครอบครัวของเธอใช้เครือข่ายทางธุรกิจและการเมืองเข้ามากดดันในประเทศไทยมีข่าวลือว่าอาจมีการใช้วิธีบังคับทางกฎหมายเพื่อให้เธอต้องเดินทางกลับซาอุดีอาระเบียชีวิตของทั้งคู่เริ่มไม่สงบสุขเหมือนเดิมพวกเขาต้องระมัดระวังมากขึ้นในการเดินทางออกไปข้างนอกทุกสายตาที่จับจ้องเหมือนเต็มไปด้วยความสงสัยและการเฝ้าตามราวกับเธอเป็นนักโทษที่พยายามหนีออกจากกรงทองแต่แทนที่จะถอยหนีเธอกลับเลือกเผชิญหน้าด้วยความกล้าหาญเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าฉันรักผู้ชายคนนี้จริงๆและฉันจะไม่มีวันปล่อยเขาไปเพียงเพราะใครบางคนคิดว่าเขาไม่คู่ควรคำพูดของเธอสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในสังคมผู้คนจำนวนมากที่เคยตั้งคำถามกลับเริ่มหันมาเห็นใจและชื่นชมความกล้าหาญของเธอชายไทยคนนั้นเองก็รู้สึกกดดันไม่น้อย เขาไม่เคยคิดว่าความรักของคนธรรมดาอย่างเขาจะต้องกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของคนทั้งโลก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มเข้าใจว่าเขาจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่เพื่อปกป้องตัวเอง แต่เพื่อปกป้องผู้หญิงที่เขารักเขาเริ่มหางานเสริมทำทุกวิถีทาง เพื่อแสดงให้เธอเห็นว่าเขาพร้อมพร้อมจะสร้างอนาคตร่วมกันโดยไม่ต้องพึ่งพาทรัพย์สินหรืออำนาจใดๆ คืนหนึ่งทั้งคู่ไปนั่งริมทะเลที่เงียบสงบ เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งสลับกับเสียงลมพัดแรงทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความเวิ้งว้าง เธอหันไปมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลแล้วถามเบาๆ ว่าถ้าเราต้องเริ่มต้นใหม่ โดยไม่มีอะไรเลยเธอยังจะอยู่กับฉันไหมเขาจับมือเธอแน่นแล้วตอบว่า ฉันพร้อมพร้อมจะอยู่กับเธอแม้จะเหลือแค่ลมหายใจและสองมือเปล่าคำตอบนั้นทำให้เธอร้องไห้ออกมา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขในช่วงเวลาเดียวกันกระแสสังคมเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่ายชัดเจนฝ่ายหนึ่งเชียร์ให้เธอทำตามหัวใจ เพราะนี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ในการเลือกคู่ชีวิต อีกฝ่ายกลับโจมตีหนักขึ้นโดยกล่าวหาว่าเธอทำให้ตระกูลเสียหน้า และอาจกระทบต่อธุรกิจพันล้านที่โยงใยอยู่ทั่วโลก ยิ่งเวลาผ่านไปแรงกดดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นราวกับกำแพงที่ค่อยๆบีบรัดพวกเขาให้หายใจไม่ออกแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ แทนที่ความรักของทั้งคู่จะอ่อนแรงลงมันกลับแข็งแกร่งขึ้นเหมือนเหล็กที่ถูกเผาในไฟยิ่งถูกกดดันมากเท่าไหร่ หัวใจของทั้งสองก็ยิ่งผูกพันแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้น และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจครั้งสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง เธอบอกเขาว่าฉันไม่อยากหนีอีกแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะประกาศให้โลกรู้ว่าความรักของเรามีค่าเหนือกว่าทุกสิ่งหลังจากคำประกาศนั้น โลกทั้งโลกก็เหมือนหยุดหายใจไปชั่วขณะเธอตัดสินใจอย่างกล้าหาญว่าจะจัดพิธีแต่งงานเล็กๆ ขึ้นที่ประเทศไทยแม้จะรู้ดีว่านี่คือการท้าทายอำนาจของครอบครัวตัวเองโดยตรงแต่เธอก็มั่นใจว่าเป็นหนทางเดียวที่จะพิสูจน์ว่าความรักของเธอกับชายไทยธรรมดาคนนี้คือความจริง ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันข่าวการจัดงานแต่งงานแพร่กระจายอย่างรวดเร็วสื่อทั้งในและต่างประเทศร่วมรายงานแทบทุกนาที บางสำนักข่าวพาดหัวว่าความรักที่เอาชนะน้ำมันพันล้านขณะที่บางแห่งกลับประณามว่าการหักหลังตระกูลที่น่าละอาย เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังสนั่นรอบด้าน แต่ในหัวใจของเธอไม่มีความลังเลอีกต่อไปเธอเลือกแล้ว และจะไม่หันหลังกลับคืนก่อนวันแต่งงานทั้งคู่เดินจับมือกันท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชายหนุ่มพาเธอมาซ่อนตัวแสงจันทร์อาบร่างทั้งสองเอาไว้เธอกระซิบเอบาบาว่าถ้าพรุ่งนี้มีใครมาขวาง เราจะยังแต่งงานกันไหมเขายิ้มแล้วตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าเราจะยิ่งแต่งงานกันต่อหน้าคนทั้งโลก เพื่อให้พวกเขารู้ว่าความรักไม่แพ้อำนาจใดๆวันงานมาถึงสถานที่ถูกตกแต่งอย่างเรียบง่ายด้วยดอกไม้พื้นบ้าน กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วลานผู้คนในหมู่บ้านรวมถึงเพื่อนสนิทไม่กี่คนมาร่วมเป็นสักขีพยาน เธอสวมชุดไทยประยุกต์ที่งดงามขณะที่เขาสวมเสื้อผ้าเรียบง่าย แต่สะอาดตาทั้งคู่ยิ้มให้กันเหมือนโลกทั้งใบมีเพียงสองคน เสียงพระสวดมนต์ดังก้องเป็นมงคลท่ามกลางความเรียบง่ายที่งดงามกว่าพิธีการหรูหราใดๆขณะเดียวกันข่าวการแต่งงานก็แพร่สะพัดไปยังครอบครัวของเธอ พ่อของเธอโกรธจัดถึงขั้นส่งคำสั่งสุดท้ายมาว่าหากเธอยืนยันแต่งงานจริงเขาจะตัดเธอออกจากทุกอย่างตลอดกาลคำประกาศนั้นไม่ต่างอะไรกับดาบสองคมแต่เธอกลับยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่าพ่อค่ะหนูขอโทษแต่หนูเลือกความสุขที่แท้จริงเมื่อพิธีเสร็จสิ้นทั้งคู่ก้มกราบต่อหน้าพระประธานในวัดเล็กๆเธอรู้สึกเหมือนปลดโซ่ตรวนที่พันธนาการมาตลอดชีวิตออกไปทีละเส้นหัวใจเธอเป็นอิสระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเสียงผู้คนปรบมือเสียงหัวใจเต้นแรงของเขาและเธอประสานกันเป็นหนึ่งเดียวแม้โลกภายนอกจะยังเต็มไปด้วยแรงกดดันและการต่อต้านแต่จากวินาทีนั้นเธอและเขาก็รู้แล้วว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรความรักของพวกเขาได้กลายเป็นพลังที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้อีกต่อไปหลังจากพิธีแต่งงานเล็กๆผ่านไปชีวิตของทั้งคู่ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเธอไม่ได้เป็นเพียงลูกสาวของมหาเศรษฐีน้ำมันอีกต่อไปแต่เธอกลายเป็นผู้หญิงธรรมดาที่เลือกใช้ชีวิตคู่กับชายไทยคนหนึ่งข่าวการตัดสินใจครั้งนี้แพร่สะพัดไปทั่วโลกจนสื่อหลายสำนักขนานนามเธอว่าเจ้าหญิงที่เลือกหัวใจเหนือบัลลังก์ภาพงานแต่งงานที่เรียบง่ายกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพและความกล้าหาญสำหรับผู้หญิงหลายคนที่เคยถูกบังคับให้แต่งงานตามคำสั่งครอบครัวในประเทศไทยผู้คนจำนวนไม่น้อยชื่นชมและมองว่าความรักของทั้งคู่คือบทพิสูจน์ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากความมั่งคั่งบางครอบครัวยังใช้เรื่องนี้เล่าให้ลูกฟังว่าความรักที่แท้จริงมีค่ามากกว่าเงินทองแต่ในอีกด้านหนึ่งกระแสต้านก็ยังคงอยู่ครอบครัวของเธอในซาอุดีอาระเบียตัดเธอออกจากมรดกจริงๆบัญชีธนาคารที่เคยเต็มไปด้วยเงินมหาศาลถูกปิดกั้นอย่างสิ้นเชิงเธอต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยสองมือและแรงกายแรงใจของตัวเองชีวิตหลังแต่งงานไม่ง่ายเหมือนในนิยายบางวันพวกเขาต้องประหยัดเงินบางวันต้องเผชิญกับคำซุบซิบนินทาที่ตามมาไม่หยุดแต่สิ่งที่ทำให้เธอมั่นคงอยู่ได้คือความจริงใจและความอ่อนโยนที่เขามอบให้เขาอาจไม่มีวังหรือทรัพย์สินพันล้านแต่เขามีหัวใจที่ซื่อสัตย์และนั่นคือสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับจากใครในโลกเก่าของเธอเธอเริ่มเรียนรู้วิถีชีวิตไทยอย่างลึกซึ้งตั้งแต่การทำนาการเก็บเกี่ยวผลไม้ในสวนการทำอาหารพื้นบ้านทุกสิ่งที่เคยเป็นเรื่องเล็กน้อยกลับทำให้เธอรู้สึกถึงความสุขแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนรอยยิ้มของชาวบ้านเสียงหัวเราะของเด็กๆในหมู่บ้านกลายเป็นพลังใจให้เธอก้าวต่อไปไม่นานหลังจากนั้นเธอและเขาตัดสินใจเปิดร้านกาแฟเล็กๆริมถนนสายหนึ่งร้านไม่ได้หรูหราแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากการต้อนรับลูกค้าด้วยน้ำใจของทั้งคู่นักท่องเที่ยวที่ได้ยินข่าวก็มักแวะเข้ามาเพื่อสัมผัสบรรยากาศและพูดคุยกับหญิงสาวผู้ละทิ้งความมั่งคั่งเพื่อความรักแท้ร้านกาแฟเล็กๆนี้จึงค่อยๆกลายเป็นสถานที่เล็กๆที่มีชื่อเสียงขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจในซาอุดีอาระเบียพ่อของเธอยังคงไม่ยอมรับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมกลับเริ่มเปลี่ยนผู้คนจำนวนหนึ่งกลับมองว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจที่กล้าทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องแม้แต่บางสื่อที่เคยวิจารณ์อย่างหนักก็หันกลับมายกย่องว่าเธอคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพสตรีแม้ระยะทางและความแตกต่างทางวัฒนธรรมจะยังคงเป็นกำแพง แต่ความรักของทั้งคู่ก็ค่อยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกเข้าไว้ด้วยกันทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเคียงข้างกันคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า การเลือกหัวใจครั้งนั้นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตเวลาผ่านไปหลายปีความรักของทั้งคู่ก็ยิ่งหยั่งรากลึกขึ้นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่แม้จะผ่านลมพายุแต่ก็ยังยืนหยัดอย่างมั่นคง ร้านกาแฟเล็กๆที่พวกเขาสร้างขึ้นจากศูนย์ควายอยเติบโตเป็นสถานที่มีชื่อเสียงนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติมักแวะเวียนเข้ามาเพื่อดื่มกาแฟรสกลมกล่อมและพูดคุยกับคู่รักที่เคยเป็นข่าวดังไปทั่วโลก บางคนถึงกับบินข้ามทวีปมาเพียงเพื่อได้เห็นเจ้าหญิงที่เลือกหัวใจเหนือบัลลังก์ตัวจริงในไม่ช้า ทั้งคู่ก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเด็กหญิงตัวน้อยที่มีดวงตากลมโตเหมือนแม่แต่รอยยิ้มสดใสเหมือนพ่อ การได้อุ้มลูกน้อยทำให้เธอน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัวเธอกระซิบกับเขาว่านี่คือขุมทรัพย์ที่แท้จริงที่ฉันตามหามาตลอดชีวิต เด็กหญิงคนนั้นจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่บริสุทธิ์เป็นหลักฐานว่าการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ได้สูญเปล่าชีวิตครอบครัวเรียบง่ายเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กหญิงวิ่งเล่นท่ามกลางทุ่งนากินข้าวเหนียวจิ้มมะม่วงกับเพื่อนบ้านและเรียกชายหนุ่มไทยผู้เป็นพ่อด้วยเสียงสดใส ในขณะเดียวกันเธอก็สอนลูกให้รู้จักสองโลกทั้งภาษาไทยที่อบอุ่นและวัฒนธรรมอาหรับที่สืบทอดมาจากตระกูลใหญ่ แม้เธอจะถูกตัดขาดจากครอบครัว แต่เธอก็ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองเมื่อภาพของครอบครัวเล็กๆ ถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียโลกก็ยิ่งทึ่งกับเรื่องราวนี้มากขึ้นหลายคนเขียนบทความยกย่องว่าเป็นเทพนิยายยุคใหม่ที่สอนให้คนทั้งโลกเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การมีใครสักคนให้แบ่งปันหัวใจกระแสความนิยมทำให้เธอได้รับเชิญไปพูดในเวทีระดับนานาชาติหลายครั้ง ไม่ใช่ในฐานะลูกสาวมหาเศรษฐีน้ำมัน แต่ในฐานะผู้หญิงที่กล้าเลือกเส้นทางชีวิตด้วยหัวใจ เธอยืนบนเวทีพร้อมพร้อมลูกน้อยในอ้อมแขนและสามีชาวไทยยืนอยู่ข้างๆคำพูดของเธอเรียบง่ายแต่ทรงพลัง อย่าปล่อยให้ใครกำหนดความสุขของคุณ เพราะไม่มีสมบัติใดมีค่ามากกว่าคนที่รักคุณจริงแม้พ่อของเธอจะยังคงเงียบ ไม่เคยติดต่อกลับมาแต่ลึกๆในใจเธอเชื่อว่าเวลาจะค่อยๆลบความโกรธเกลียด และวันหนึ่งความเป็นพ่อกับลูกอาจจะเชื่อมกันได้อีกครั้ง แต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่เสียใจเลยที่ได้เลือกทางเดินนี้ เพราะทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเคียงข้างครอบครัวเล็กๆ ในบ้านไม้กลางทุ่งนาเธอรู้ว่าตัวเองได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี ลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาเติบโตขึ้นท่ามกลางความรักและการเลี้ยงดูที่อบอุ่น เธอไม่ได้เติบโตในวังหรูหราเหมือนที่แม่เคยมี แต่กลับได้เรียนรู้คุณค่าของชีวิตจากสิ่งเล็กน้อยรอบตัวเธอเรียนรู้การทำนาการช่วยเพื่อนบ้านเก็บเกี่ยวข้าว เรียนรู้การทำอาหารไทยแบบพื้นบ้าน และในขณะเดียวกันแม่ก็ค่อยๆถ่ายทอดภาษาอาหรับวัฒนธรรม ความเชื่อและเรื่องราวจากดินแดนที่เป็นบ้านเกิดของตนลูกสาวคนนี้จึงเติบโตขึ้นเป็นคนสองโลกในคนเดียวกัน เธอพูดได้สองภาษาเข้าใจสองวัฒนธรรม และยิ่งไปกว่านั้นเธอซึมซับหัวใจที่ไม่แบ่งแยกของพ่อและแม่ การผสมผสานที่สมบูรณ์แบบนี้ทำให้เธอมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ใครเห็นก็หลงรักเมื่อถึงวัยเรียน เธอมักได้รับคำชื่นชมจากครูว่าเป็นเด็กที่ฉลาดรอบรู้และมีน้ำใจไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ หรือไปโรงเรียนในเมืองใหญ่ เธอก็ยังคงความเรียบง่าย ไม่เคยอวดอ้างฐานะหรือชาติกำเนิดตรงกันข้าม เธอมักเล่าเรื่องของพ่อแม่ให้เพื่อนนฟังอย่างภาคภูมิใจ โดยเฉพาะประโยคที่เธอมักพูดซ้ำๆ ว่าความรักของพ่อแม่สอนฉันว่าทุกคนมีคุณค่าเท่ากันไม่ว่ามาจากที่ไหนกาลเวลาเดินต่อไป เธอได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และที่นั่นเองเรื่องราวความรักของพ่อแม่ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ และอาจารย์รอบข้างบทความในมหาวิทยาลัยถูกตีพิมพ์ว่าลูกสาวแห่งความรักสองโลก และทำให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มมองความแตกต่างในมุมใหม่ในขณะที่ลูกสาวเติบโตอย่างสง่างาม พ่อกับแม่ก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านไม้หลังเดิมที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนา พวกเขาไม่เคยเสียใจที่เลือกเส้นทางนี้ แม้จะผ่านคำครหาหรือแรงกดดันมากมาย แต่ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา พวกเขาก็ยังมองตากันด้วย รอยยิ้มที่เหมือนวันแรกที่ตัดสินใจจับมือกันเมื่อกาลเวลาผ่านไปจนทั้งคู่มีผมขาวแซมขมับ พวกเขานั่งมองลูกสาวที่กลายเป็นนักวิชาการหญิงคนสำคัญบนเวทีโลก เธอพูดถึงสันติภาพความเสมอภาค และพลังของความรักท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องแม่ถึงกับน้ำตาซึมพ่อก็ยกมือขึ้นโอบไหล่ภรรยาเอ บาบาแล้วพูดว่าเห็นไหมสิ่งที่เราสร้างด้วยหัวใจเล็กๆวันนี้กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้ว และแม้ครอบครัวใหญ่ในซาอุดีอาระเบียจะยังไม่เคยติดต่อมา แต่ข่าวคราวของหลานสาวผู้เปล่งประกายบนเวทีโลกก็คงไปถึงหูพวกเขาวันหนึ่งความโกรธเกลียดอาจจมลายหายไป เหลือไว้เพียงความจริงที่ว่าความรักต่างหากคือพลังที่เปลี่ยนโลกได้เวลาผ่านไปหลายสิบปี เรื่องราวความรักของลูกสาวมหาเศรษฐีน้ำมันกับชายไทยธรรมดากลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านเล็กๆ และยังสะท้อนก้องไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดบ้านไม้หลังเล็กกลางทุ่งนาที่เคยเป็นเพียงที่พักอาศัย กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเลือกด้วยหัวใจเหนือกว่าผลประโยชน์หรือชื่อเสียงผู้คนมากมายทั้งในไทยและต่างประเทศเดินทางมาเยี่ยม เพื่อสัมผัสความจริงของเรื่องที่เคยได้ยินลูกสาวของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างงดงาม เธอไม่ได้เพียงสืบทอดความงามของแม่และความอบอุ่นของพ่อ แต่ยังได้เรียนรู้คุณค่าของความพอเพียงและความกล้าหาญที่จะเชื่อในความถูกต้องเธอใช้ชีวิตในฐานะนักวิชาการและนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ทุกครั้งที่เธอขึ้นเวทีเธอมักเล่าถึงจุดกำเนิดของตนเองเรื่องราวของพ่อกับแม่ที่เลือกความรักแทนที่จะเลือกความมั่งคั่งคำพูดของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่เผชิญแรงกดดันจากครอบครัวและสังคมว่าความรักแท้จริงนั้นไม่ต้องการคำอธิบาย มันเพียงแค่ต้องการความกล้าคืนหนึ่งที่ลมพัดเย็นพ่อกับแม่ซึ่งอายุมากแล้วนั่งอยู่หน้าบ้านไม้หลังเดิม มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแม่พูดเออบาบาว่าถ้าเมื่อก่อนเรายอมแพ้ต่อแรงกดดันป่านนี้เราคงไม่ได้นั่งมองดวงดาวด้วยกันแบบนี้ พ่อเพียงยิ้มแล้วจับมือเธอไว้แน่นเหมือนวันแรกที่ตัดสินใจจะเดินทางไกลไปพร้อมๆกันมือทั้งสองที่เต็มไปด้วยริ้วรอยคือหลักฐานว่าพวกเขาผ่านเรื่องราวมากมาย และทุกหยดเหงื่อก็หล่อหลอมความรักให้แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมไม่นานนักเรื่องราวความรักนี้ก็ถูกบันทึกลงในหนังสือ และแปลออกไปหลายภาษาผู้คนจากหลากหลายประเทศต่างยอมรับว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องรักของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของการทลายกำแพงระหว่างวัฒนธรรมศาสนา และชนชั้นหนังสือเล่มนี้ถูกใช้ในการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง เพื่อยกเป็นตัวอย่างว่าความรักสามารถเปลี่ยนมุมมองของโลกได้อย่างไรในช่วงบั้นปลายชีวิต พวกเขามีโอกาสเดินทางกลับไปซาอุดีอาระเบียลูกสาวเป็นผู้จัดการให้ทุกอย่างการกลับบ้านครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อความร่ำรวยหรือชื่อเสียง แต่เพื่อปิดบาดแผลเก่าที่เคยเจ็บปวดอย่างสง่างามครอบครัวใหญ่ที่เคยโกรธเกรี้ยวกลับเริ่มเปิดใจ เพราะไม่อาจปฏิเสธได้ว่าหลานสาวของตนนั้นเป็นผู้หญิงที่เปล่งประกายจนโลกยอมรับ และรากเหง้าของเธอมาจากความรักที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยปฏิเสธเมื่อทั้งสองครอบครัวได้พบกันอีกครั้ง น้ำตาที่เคยไหล เพราะความบาดหมางกลับกลายเป็นน้ำตาแห่งการให้อภัยทุกคนเริ่มตระหนักว่าการยึดติดในชื่อเสียงและทรัพย์สินนั้นไม่เคยสร้างความสุขแท้จริง ความรักต่างหากคือพลังที่ทำให้ครอบครัวแตกต่างกันสามารถกลับมานั่งอยู่โต๊ะเดียวกันได้ในวาระสุดท้ายของชีวิต พ่อกับแม่นอนเคียงข้างกันในบ้านไม้หลังเดิมเสียงหัวเราะและคำพูดที่เคยแลกเปลี่ยนกันยังคงดังก้องในใจ พวกเขาจากโลกนี้ไปอย่างสงบท่ามกลางครอบครัวและลูกหลานที่โอบกอดด้วยความรักเรื่องราวของทั้งคู่กลายเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินใดๆ มันกลายเป็นแรงบันดาลใจที่สืบต่อไปไม่รู้จบและนี่คือจุดจบของเรื่องราวที่เริ่มจากการตัดสินใจครั้งหนึ่งของหญิงสาวมหาเศรษฐีที่กล้าเลือกชายไทยธรรมดา เรื่องราวที่ครั้งหนึ่งทำให้โลกตกตะลึงวันนี้กลายเป็นตำนานที่สอนเราทุกคนว่าความรักไม่เคยถามว่าใครมาจากที่ไหน มีทรัพย์สินหรือชื่อเสียงเพียงใด แต่ถามเพียงว่าคุณกล้าที่